พี่อ้วนพาผมมาที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่เขาเรียกหนองตะโล
หนองตะโล่
เป็นเขตอำเภอหนองแค
เมื่อกี้จากร้าน
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่มานี่กี่กิโล
ประมาณ 7-8 โล
7-8 โลหนองตะโล่
หนองตะโล
มีอะไรร้านที่นี่มีอะไร
คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ จะเด็ดที่เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณทรงโบราณตู้ขนาดตู้เนี่ยก่อนผมเกิดอย่างนี้
ตู้ไม้นะ อยู่ในตลาดเลยเมื่อกี้จริงๆผมว่าอิ่มนะมันแดกต่อเพราะว่าพี่อ้วนเขาบอกว่าทีแรกจะพาไปร้านอะไรนะ
ร้านแปะจั๊ว
แปะจัวนี่คือร้านโบราณเก่าแก่แต่แกหยุดวันนี้หยุด
ครับ ร้านโบราณแกจะหยุดอยู่สองอย่าง
สองอะไรอะไรฮะ
ไม่เล่นไพ่ กับป่วยสองอย่าง
อ๋อสองอย่างวันนี้ก็คงไม่เล่นไพ่ก็ป่วยแต่คิดว่าน่าจะเล่นไพ่นะ
สองอย่าง แต่จะเป็นอย่างหลัง
แล้วก็พี่อ้วนเขาก็เลยพามาร้านนี้ต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง แดกดูร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ชื่อร้านอะไรนะอย่างงี้
อันนี้ผมจำชื่ออาม่าเขาไม่ได้ผมจะเรียกแต่อาม่าอาม่าอาม่า
อ๋อไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้าน
แต่ว่าอยู่ในตลาดนั่นแหละถามได้
จำได้
ก๋วยเตี๋ยวโบราณไปลองดู
จัด
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับ ที่เห็นน้ำตาลข้างบนเนี่ยไม่ใช่ว่าแกใส่เยอะนะนี่มาดูนี่ก่อน กล้องนี่แกใส่มาข้างบนแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นถั่วนี่ นี่อย่างนี้แล้วก็ คลุกสิครับ เป็นบะหมี่ต้มยำ หมูแดงลูกชิ้นปลา หมูสับ ร้อนๆเลย จานละ40 บาทนะครับอันนี้ น่าจะพิเศษอะธรรมดาน่าจะ30
ถูก
นี่ของพี่อ้วนอะไรเนี่ยพี่อ้วนสั่งอะไร
บะหมี่หมูต้มบะหมี่หมูธรรมดา
บะหมี่หมูธรรมดา
แต่ของผมจะแปลกอยู่หน่อยก็คือผมมาสั่งผมจะสั่งให้เขาใส่นู่นใส่นี่ใส่ไปให้หมด
อ๋อใส่หมดใส่เครื่องเยอะ
ทั่วๆใส่เครื่องเยอะ
นี่อะไรเนี่ย
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาทอด
อ๋อ เอาผมก็มีนี่ว่ะดูเขาทำไมวะ นี่ ซัดน้ำหมดเลย ออกหวานเลย แต่ว่า มีถั่วแต่จริงๆก๋วยเตี๋ยวโบราณจริงๆอ่ะ สมัยก่อนเขาต้องมี กุ้งแห้งด้วยผมกำลังหาอยู่มีไหม
ใช่กุ้งแห้ง
ไม่มี
อันนี้ไม่มีแล้วอะแดปหมดแล้ว
ไม่มี แต่ไอ้ลูกชิ้นปลาเขาเรียกคือก๋วยป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
มันจะออกเค็มๆหน่อย เนี่ยตัวเนี้ยออกมีรสชาตินะฮะเค็มๆสดน้ำอีกทีหลังจากคลุกไปแล้ว
ลองซดอันนี้ดูเลย
ฮะ
มันจะต่างกัน
ทำไมฮะ ทำไมต่างกันนะ
มันใส่น้ำตาลไปรสชาติมันจะเปลี่ยนแปลง
อ๋อพี่ปรุงแล้วเหรอ
เนี่ยปรุง
คนละรสเลย
มันจะเปลี่ยนเลย
ของผมจะออกหวานใส่พริกหน่อยดีกว่า เพื่อความอร่อย ถามว่าอร่อยไหมก็โอเคเลยนะครับกินได้เลย พริกหน่อยแต่ที่สำคัญคือมันได้ความเป็น ดั้งเดิมคลาสสิกมันจะเป็นอย่างเงี้ยหมูแดงก็ต้องหมูกระด้างกระด้างอย่างเงี้ย
original
มันจะไม่ฉ่ำอะไรมากมันจะกระด้างกระด้างอย่างนี้แหละ หมูแดง เครื่องเต็มเครื่องแน่นนะครับ อ้าว โอ้โห ให้เยอะจังเลย อ่ะ คำเล็กๆก็พอ ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวโบราณพวกนี้ก็คือ เครื่องมันที่ใส่มานะครับ ต้องแดกไปพร้อมกับเส้นด้วย มันถึงจะกลมกล่อมแล้วก็พอดีเข้ากัน เนี่ยไอ้เส้นปลาหมูแดงลูกชิ้นเนี่ยหมูสับ กูจะสามารถไหมใส่แม่งเข้าพร้อมกันเอา นี่ไงมาเพียบแล้วเอาอ้ำเข้าไป แถวนี้ป่ะครับที่มีซ่องอ่ะ
ไม่มีแถวหนองแคน
อ๋อ
ยังไม่เลิกกันเนี่ย
อยากรู้
<laughs> ยังไม่เลิกยังไม่จบใช่ไหม
ยังพอเหลือบ้างไหมครับ
ไม่เหลือแล้วนะ
ไม่เหลือแล้ว
จะเหลือบอกเหลือก็ไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับ
อ๋อใช่
แอบแอบเอา
แต่มีใช่ไหม มี <laughs> ไม่ยัง40 บาทอยู่วะ
ทุกวันยังมี
ยัง40 บาทอยู่วะ
หรือเป็น1,200
1,200เหรอ โอ้โหขึ้นราคาเกินจริงปะเนี่ย
สงสัย ต้องไปแจ้งกรมแล้วล่ะ
<laughs> กรมการค้าภายใน
ใช่
ภายในมดลูก <laughs> อืม กินต่อ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางไปโคราชต่อนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปว่า จะแวะไปที่ไหนแล้วก็ จะแดกอะไรกันต่อนะครับระหว่างการเดินทางไปโคราชวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้วน เป็ดทอดรอด เป็ดทอดรอดก็คือชื่อร้านเก่าเขา ตอนนี้ไม่เปิดแล้ว เดี๋ยววันหลังผมจะแวะมาหนองแคแล้วก็ ให้พี่อ้วนจัด1,200มาให้หน่อย วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่อ้วนด้วย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเมืองสระบุรีนะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องกะหรี่ตอนนี้เราก็เลยมาพิสูจน์กะหรี่กันเลยระหว่างกะหรี่เก่ากับกะหรี่ใหม่กะหรี่เก่าก็คือกะหรี่ที่เป็นเจ้าดังๆอ่ะเจ้าดังๆสมัยโบราณโบราณกะหรี่โบราณก็คือที่มันลูกใหญ่ๆกับกะหรี่สมัยใหม่นะครับกะหรี่ยุคใหม่ก็จะเป็นแบบพับสติ๊กอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลยว่าระหว่างกะหรี่เก่ากับกะหรี่ใหม่อะไรมันจะเด็ดกว่ากันดีกว่า แล้วผมจะชอบกะหรี่แบบไหนดีกว่ายุคไหนดีกว่าลุย ร้านแรกนะครับร้านกะหรี่คุณจุ๋มนะครับเป็นกะหรี่รุ่นเก่า ที่ดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อไป แล้วไปกินนะครับกะหรี่ปั๊บเนี่ยมันก็คือขนมที่ เอาไว้เป็นของฝาก ไปกินบนรถหรืออะไรอย่างเงี้ยระหว่างทาง แต่อย่าลืมซื้อน้ำเปล่านะเดี๋ยวติดคอไตห่าเดี๋ยวรอต่อแถวซื้อนะครับร้านคุณจุ๋ม ผมก็มาถึงร้านกะหรี่ยุคใหม่แล้วนะครับร้านติดกันเลย ร้านพับสติ๊กคุณต่อยก็จะเป็นกะหรี่แบบนี้ เป็นคล้ายๆพับแบบขนมฝรั่งอ่ะสมัยใหม่สมัยใหม่หน่อยนี่เป็นกะหรี่ปั๊บนะครับกะหรี่ปั๊บ กะหรี่พับ สมัยก่อนเขาเรียกกะหรี่ปั๊บแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกะหรี่พับไปแล้ว เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในว่ามีอะไรกัน โอ้ร้านเขาสมัยใหม่จริงๆด้วย
เชิญเลยค่ะชิมก่อนได้นะคะ
ดูดิ มีให้ชิมด้วยครับ
ชิมได้ค่ะ
มีรสไก่สไปซี่รสข้าวโพดรสสับปะรดเพียบเลย ผมเอาไส้รวมกล่องหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเอาทุกอย่าง
ค่ะทุกรสเลยใช่ไหมคะ
เอาทุกรสเลยครับกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่อง180 บาท
180 บาทได้กี่อันครับ
จะ 10ค่ะ
10 อันโอเค
ขอไส้ใหญ่10
ก็อันละ 18 บาท
ชิ้น1กล่องค่ะ คนนะคะ
แน่
เอาหนูขอให้คุณ
เพียบเลยเขาก็จะห่อให้แบบ
ราคาก็มี15 บาท20 บาทค่ะแต่ก็ปนกันได้ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาละครับนี่เป็นกะหรี่โบราณนะครับร้านคุณจุ๋มก็กล่องหนึ่งก็10 ชิ้นนะครับ60 บาทจำผิดนี่ กะหรี่โบราณก็ต้องกะหรี่แบบนี้ แถวนี้นี่เมืองกะหรี่เลยนะครับ ที่สระบุรีเนี่ยฮะ มันก็จะเป็นปั้นแบบนี้เนี่ยร้อนๆเลยเนี่ยยังร้อนอยู่เลย ก็ใหญ่ดีนะครับ10 บาท โอ้ใหญ่ว่ะไส้อะไรมั่งก็ไม่รู้เอาแดกเลย มึงจับกูไหมกูไม่ทำอะไรผิด อ๋อลบมือเฮ้ยไอ้เหี้ย ก็ดี ก็ไก่ มัน ไส้มันเนี่ย ก็หวานไม่มาก แต่ผมก็ยังไม่ชอบมาก ไม่รู้ว่ามันหลายไส้อาจจะเป็น บางไส้ที่ผมไม่ชอบบางไส้ผมอาจจะชอบก็ได้ ให้ดูให้ความต่างเฉยๆนะครับว่ากะหรี่เก่ากะหรี่ใหม่ เป็นยังไง แดกไม่หมดจะให้ทีมงานแดก มาดูกะหรี่แบบ ยุคใหม่นะครับ เป็นพัฟนะครับอันนี้ก็180 บาทนะครับ ดูรูปทรงกล่องรูปทรงกล่อง แม่มึงไม่แกะมาให้กูแล้วกูจะแกะไงกันเนี่ย เวนเอ้ยทีมงานกู ไม่พร้อมเลย ประจำเลย อ้าวอันนี้มันก็ดูรูปแบบสมัยใหม่จริงๆก็คือมีบอกด้วยนะฮะว่าไส้ไหนเป็นไส้ไหนอย่างนี้เป็นไส้แฮม ทูน่า ก็จะเรียวนะฮะเรียวแหลม นะไอ้เมื่อกี้ก็จะเป็นอ้วนป้อม นี่ไส้ก้ามปูหิมะเนี่ยเขาก็จะบอกเนี่ย นี่ไส้ไก่เคอรี่เมื่อกี้ไปแอบแดกมาแล้วเขามีให้ชิม นะครับ นี่ก็อันหนึ่งก็ตกประมาณ 15-18 บาทต่ออัน ที่คนขายเขาว่านะแต่ว่ากล่องเนี้ย180 10 ชิ้นเหมือนกัน แบบว่าเค้ก ข้าวไก่นี่อร่อย แต่มันมีความต่างของร้านด้วยนะก็คือ ร้านรูปแบบใหม่กับรูปแบบเก่าร้านรูปแบบเก่าคนกะหรี่เก่าเขาก็ ประมาณแบบมีคนขายคนเดียว ยืนต่อแถวรอได้ก็รอไป รอไม่ได้ก็เรื่องของมึง หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่แต่ว่าเขาคงเหนื่อยแหละแต่ว่าร้าน กะหรี่พับเนี่ยเขาก็เป็น เหมือนกับ เป็นรูปแบบมากกว่าก็คือมีหลายแผนกแคชเชียร์คนใส่กล่องคนนู่นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีน่าเข้าชวนให้มอง ชวนให้เข้าอ่ะผมก็ว่า อร่อยก็ อันนี้มันแพงกว่ามันก็ต้องมีความอร่อยแล้วก็ ไส้มันเยอะกว่าความอร่อยขึ้นแล้วก็พวกแพคเกจจิ้งอะไรก็ดูดีกว่าแต่ว่าดั้งเดิมไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน เท่านั้นแหละ ไปดีกว่าโคราชปากช่องเจอกันนะครับ แดกต่อ อย่างต่อเนื่อง